กาลครั้งหนึ่งมีเด็กหญิงตัวน้อยหน้าตาน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู เวลาเธอออกจากบ้านเธอมักจะสวมหมวกสีแดงอยู่เสมอ จนทุกคนเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง วันนี้คุณแม่ของหนูน้อยหมวกแดงเตรียมสกุชชี่ของหวานไปให้คุณยายเล่นนะ หนูน้อยหมวกแดงคะ เดี๋ยวเราจะเอาสกุชชี่ไปเยี่ยมคุณยาย เพราะว่าคุณยายเป็นเบาหวาน กินของหวานจริงๆไม่ได้ คุณแม่ก็เลยให้เอาสกุชชี่ไปให้คุณยายออกกำลังกายบีบเล่นนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าเอาอันไหนดีคะ
อืมอืมอันนี้นุ่มแล้วก็สโลว์มากหนูขอเก็บไว้เองแล้วกันเอาอันนี้ไป
อ้าว เอาอันนี้ให้คุณยายอ่ะโอเคก็พอดีพอดี งั้นเดี๋ยวคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบายเลยอะค่ะ คุณแม่ขอนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หนูไปเยี่ยมคุณยายคนเดียวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวหนูไปเลยนะ แต่ว่าอย่าทะเลทลายนะคะ รีบไปรีบกลับ แล้วถ้าเจอคนแปลกหน้านะคะ ต้องสะบัดตูดให้เขางี้เลยนะคะ
อย่างนี้เหรอคะ นี่ไง
สะบัดตูด เออ ใช่ อ่ะ งั้นหนูรีบไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอนอนพักผ่อนก่อน
ได้ค่ะ นอนเยอะๆนะ เดี๋ยวหนูกลับมา บ๊ายบาย
โอเค คุณแม่บอกหนูน้อยหมวกแดงด้วยความเป็นห่วง หนูน้อยหมวกแดงได้ให้สัญญากับคุณแม่แล้วก็เดินทางไปบ้านคุณยายด้วยความเบิกบานใจ
โอ้ยหิวจังเลยอ่ะไม่ได้กินมาตั้งหลายวันแล้ววันนี้ก็จะกินให้ได้เลย ได้เหยื่อแล้วเดี๋ยวลอกมันเลยดีกว่ากินตับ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 
ระหว่างที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินเพลิดเพลินอยู่กลางป่า เจ้าหมาป่าก็เดินมาทักหนูน้อยหมวกแดงว่า
สวัสดีจ้ะเธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อหนูน้อยหมวกแดงจ้ะ อุ๊ย ลืมไป คุณแม่บอกว่าถ้าเจอคนแปลกหน้าให้สะบัดตูดกัน
แม่เธอบอกว่าให้สะบัดตูดแต่ว่าไม่ได้ให้ห้ามคุยนะ
อืม ก็จริงอะนะ
หนูน้อยหมวกแดงเธอกำลังจะไปไหนเหรอ
อ๋อ กำลังจะไปหาคุณยายที่กระท่อมกลางป่าจ้า
ถ้าไปหาคุณยายที่กระท่อมกลางป่าก็เก็บดอกไม้ไปด้วยสิ
เออจริงด้วย
หลอกสำเร็จแล้ว
เมื่อเจ้าหมาป่าหลอกล่อหนูน้อยหมวกแดงสำเร็จ เจ้าหมาป่าก็รีบเผ่นแนบไปตั้งท่ารอที่บ้านคุณยาย โอ้ย อีนางหนูน้อยหมวกแดงเนี่ย บอกว่าจะมาจะมาจะเอาอะไรมาเยี่ยมยายเนี่ย ยายเหงาแทบแย่เนี่ย ทำไมนะนานแล้วมาไม่ถึงสักที ไปทะเลทลายอยู่ไหนเนี่ย
ก๊อกก๊อกก๊อก
อ้าวอีหนูมาแล้วนะหนูน้อยหมวกแดงใช่หรือเปล่า
นี่หนูน้อยหมวกแดงเองค่ะ
อ๋อเหรอ เออยายไม่ได้ล็อกประตูลูกหนูเข้ามาได้เลย เอาเอาบีบแล้วอ้
โอ้ยอิ่มจังเลย เดี๋ยวเราปลอมตัวเป็นคุณยายดีกว่า
เมื่อหมาป่ากินคุณยายเสร็จเรียบร้อยก็รีบปลอมตัวเป็นคุณยายเพื่อจะได้ใกล้ชิดหนูน้อยหมวกแดงให้มากที่สุด
ก๊อกก๊อกก๊อกเข้ามาได้เลย ยายไม่ได้ล็อก แอร์
ปัง วันนี้หนูเอาดอกไม้มาฝากด้วย คุณยาย นี่ แล้วก็นี่ อีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาสกุชชี่บิงซูมาฝากด้วย อืม ว่าแต่ทำไมคุณยายตาโตจัง
อืม ก็จะได้ ดูหลานชัดๆไง
แล้วทำไมคุณยายหูใหญ่จัง
ก็จะได้ฟันหลาน ชัดๆไง
แล้วทำไมคุณยายปาก เอ๊ะ ทำไมคุณยายฟันแหลมจัง
ก็จะได้กินหลานไง
ในระหว่างที่พ่อหนูน้อยหมวกแดงเดินอยู่กลางป่าก็ได้ยินเสียงบางอย่างเกิดขึ้น
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มันดังจากกระท่อมตรงนั้นนี่นะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปดูดีกว่านะ
อ้อ พุงตึงแน่นมากเลย ขอนอนก่อน
อ๋อ ที่แท้เสียงที่ดังเมื่อกี้ก็คือว่าเสียงหมาป่าต่อสู้กับหนูน้อยหมวกแดงนั่นเอง ตอนนี้เจ้าหมาป่ามันกำลังอิ่มเลย พุงมันป่องเลยมันหลับอยู่ เดี๋ยวนะ เตรียมมีดมาด้วย มีดอันนี้นะ แหลมคมมาก อันใหญ่โตมาก มันคมขนาดแม้กระทั่งมองนะ อาจจะบาดตาได้นะ ระวังให้ดีนะ มันหลับอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราเอามีดผ่าท้องแล้วเอาต้อนหินยัดใส่มันดีกว่า เอ้า
โอ้โห
ทำไมมีคุณยายกับหนูน้อยหมวกแดงอยู่ในท้องหมาป่าด้วยล่ะ นะ
อึดอัดเลือก
เดี๋ยวเราเอาก้อนหินนะ ใส่ในท้องของหมาป่าแล้วเราก็เย็บ ดีไหม
จะทำยังไงก็ทำรีบๆล่ะค่ะนะตะคริวกินไปหมดละ
ไปเร็ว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 รีบหนีกันเลยดีกว่าไป
โอ้ โอ้เดินช้าๆสิ
โอ้ย รู้สึกคอแห้งหิวน้ำจังเลย ไปหาน้ำกินดีกว่า
เมื่อหมาป่าตื่นขึ้นมาด้วยคอที่แห้งผาก มันรีบเดินไปหาน้ำกินยังบ่อน้ำที่ใกล้ที่สุด แต่ด้วยท้องที่หนักอึ้งไปด้วยหินก้อนใหญ่จึงทำให้มันพลาดตกบ่อน้ำตายไปในที่สุด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
เพราะอาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้
เป็นไงบ้างคะ วันนี้นิทานสนุกไหมคะ แล้วถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากให้พวกเราทำนิทานเรื่องอะไร เม้นบอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย